สบายดีพี่น้องจ๋า สบายดียามเช้าๆ ฝนตกหลัดเช้าพี่น้อง บ่ได้มีลม บ่ได้มีฟ้าฮ้องฟ้าแมบ อ้าลงมาโลดพี่น้องเอ้ย เปียกซุ่มพี่น้องเอ้ย กำลังปลูกต้นไม้กับพ่อดีแท็ก จกกับเสียมกะเฮียงกันลอยๆอยู่ กำลังปลูกต้นอันลำไย ต้นสีดา สบายดี FC ทุกคน สบายดียามเช้าๆเด้อ พบพ้อกันคือเก่าพี่น้อง ช่องเจ้สายแดก จ้ะ เอา สบายดีนะแม่
สบายดีพี่น้อง
เบิ่งเสยอยู่ หมอนี่ ข้าวกำลังสุกพี่น้องเอ้ย ฝากกดติดตามกดฮับชมแหน่เด้อพี่น้อง ทางช่องเจ้สายแดก ช่องพ่อดีแท็ก ฝนตกหน่ำๆๆพี่น้องเอ้ย จนน้ำก็เต็มนาแล้วนี่
บัดสิดำมันสิ
สิกให้แน่ข้าวนะ มันเฮาสิดำแล้วมันสิกานนะนี่พี่น้องเอ้ย เห็ดที่ไปหาเห็ดเผาะนะพี่น้อง เจ๊ดำเอาลงไปแกงเนาะ แล้วก็แบ่งมากินเมื่อคืนนี้ เหลือเท่านี้พี่น้องเบิ่งเด้ สิไว้จ้ำเช้าพี่น้องเอ้ย เอาลงไปแกงใส่กัน แต่หมกปลาแดกได้ 8 มื้อนะ หมกตั้งแต่มื้อเอามาพู้นแหละพี่น้อง อันแจ่วบองลืมเอามาจ้ำพี่น้อง ตั้งแต่ซื้อนำแม่น้องเทนเอามา ซื้อเท่าไหร่นะ 150 โลละ 300 ไคอยู่เฮ้ย ข้าวนะเฮ้ย มาเด้อ กินข้าวเหนียวนำกัน พี่น้องทางฝั่งไทยฝั่งลาว ผู้ไปทำงานนี่เห็นแบบนี้คิดฮอดนั่น ทวนทวน ทวนโทรมาหยังวะ เสียงอาดๆอยู่ฝนกับพี่น้อง จนไหนจากจนไหนหยุดนี่
สวยครับ
มันตกตะล่างนะหั่นน่ะ เอางุ้มไว้กะต่านี่ เออ มื้อวันอังคารนี่เลย ลูกสาวก็ปิดเทอมแล้วพี่น้อง ไปฟังผลกวด ผลอีหยัง ผลสอบมื้อวานนี่ ไปเอาใบคะแนนฟังผลสอบ โอ้ย แสบหลังเด้อบาด ฝนถืกหลัง ลูกชายอันกกยายเขียวพี่น้องเอ้ย ลูกชายกลางยายเขียวเอาบักม่วงมาให้วานนี่ เพิ่นมาขอผักสะไล มาขอมะระขี้นก ไปใส่แกงเห็ดปวกว่าซั่น
โอ้โห
โอ้ โอ้ อีหยังล่ะ แตกแตนแล่นม้าง <laughs> ปานเก็บเห็ดปวกเลยเฮ้ย เสื้อขาวแตกแตนแล่นม้าง เก็บใส่เบิดเด้อหั่นน่ะ กองอยู่น่ะ บ่ได้เป็นข้าวเย็นเพิ่นกวดลงให้ไก่เบิดเด้อหั่น
น้ำวาง
เก็บใส่ ไปปลูกต้นไม้ก็บ่แล้วซะ หม้อ แม่นฝนตกอีหลีอะลอ ตกแต่ว่าตายเป็น
ตัวนั้นขุดมา
ตัวใด อีหยัง เพราะว่ามันอยู่เหมาะแล้ว สิไปขุดเฮ็ดหยัง
มันใกล้ภูเขา มันหามันนั่น
กอหน่อไม้นะ
หากข้าวสิบ่เดิน ใกล้ภูเขา โคนมันหากต้น
อุ่นแน่ ต้มมัน ต้มหมาน่ะ ต้มหมาข้างหลัง หลานสาวยังบ่ลุกพี่น้องเอ้ย เพลียสงสัยอันย่างได้วาน
อากาศ
ย่างไกลอีหลีหลอได้พี่น้อง วานนี่ค่ะ บ่เห็นมีเห็ด ผะได้ผะบ่ได้ข้างเถียงอันแม่ย่าบักไก่
อากาศเย็นๆนั่นเอง ยังบ่ลุกมาแล้ว
ย่างขี่รถไปจอดไว้เถียงอันย่าบักไก่ แล้วก็ย่างเข้าคึม โอ้
เห็นบ่ข้าว
หอบถีบ
คันยามนายามเกี่ยวข้าว มันสิอยากลุกบ่ ได้ยินแต่เสียงเขียดฮ้องแอ๊ะแอ๊ะ พ่อแม่ลงไปดำนาไถนา เพิ่นก็นอนดักอยู่เทิงอยู่แล้ว
ถ้าให้ปลุกวะ
คันฝนตกลงแล่นหลิ้นนั่นได้เรื่อง ตื่นแต่ดึก
ๆ ฝนเซาอะพี่น้อง เจ๊ต่วนโทรมาให้ไปเอาหอย ฝนตกเฮาก็บ่อยากไปแล้ว
มันมาอีกแล้ว ผม
ผู้อ้าๆ มาอีกแล้ว โอ้ย ได้แบ่งมา เฮาบ่ได้เอาหลายส่ำเจ๊ดำพี่น้องเอ้ย เก็บได้หลายเติบแล้ววานนี่นะ แบ่งมาส่ำนี้
ตกลงสิต้มหอยหรือสิเฮ็ดหยัง
หอยก็สิต้ม แพงไว้เฮ็ดหยัง อันนี้นะสิปิ้ง
มา มา
เอาต้ม อันสิต้มกินเช้าพี่น้อง จ้ำแจ่ว ถ้าแม่นเนาะมีแจ่วซีฟู้ดเลย เฮ็ดบ่ ละแจ่วซีฟู้ด แจ่วบักนาวนี่ คุยพี่น้องเอ้ย แซ่บๆ ต้มหอย อาหารเช้าพี่น้อง ต้มหอยโข่ง
ต้มหอยโข่งกินเช้า คุยแจ่ว
ไปเก็บมาก็ต้องกิน ต้องต้ม ต้องเฮ็ดพี่น้อง แต่ว่าเห็ดปวกทางเฮานะ โอ้ย
ยอมเนาะ
ยอม ยอมเห็ดปวก โอ้ย จะเป็นสาด คันว่าขี้คร้านยังบ่ว่าพี่น้อง ไปมื้อหนึ่งสองลบก็ยังบ่เห็น หยุดแล้วพี่น้องฝน แต่ว่ายังมืดอยู่ มืด เบิ่งพี่น้อง ฝนเป็นขอบเป็นขอบอยู่ แล้วก็ลงมาเฮ็ดสวนต่อพี่น้อง ต้นไม้ต้นตอกกันรอบๆนา เขียวพี่น้องจ๋า เขียวงาม กำลังเติบโต ดาด้า ดาด้าเอ้ย จริง อันนี้บ่แม่นน้ำฝนเด้อพี่น้อง <laughs> น้ำตะกร้า สาวเอื้อยเป่งลงมา เอ้า เขาบ่คือยังไปโรงเรียนอยู่เฮ้ย นี่ต้นลำไยท่านผู้ชม ได้มาเทื่อละต้นสองต้นเนาะพี่น้องเนาะ มาปลูกใส่ ต้นละ ต้นเท่าใดก็เฮ้ย ลืมแล้วเฮ้ย สามต้น 160,000 แม่นบ่ ฮะ เอ้า ฝนหั้นนะพี่น้องเอ้ย เว้ย สามต้น 160,000 แม่นบ่ 160,000 มันถืกอยู่ แสนหนึ่งก็ 150 60 พัน 250 พี่น้องเอ้ย สามต้น ลำไยสอง ต้นสีดาหนึ่ง เฮาสิซื้อหลายเฮาก็คือว่าหั้นแหละพี่น้อง ซักหน้าวิดหลัง ซักหลังวิดหน้า ต้นมะขาม เอาต้นมะขามลงแล้วก็ปลูกเครื่องกินใส่พี่น้องเอ้ย ต้นลำไย ต้นบักสีดา ต้นบักม่วง ถ้ามีต้นขามนั่นปลูกหยังก็กินก็บ่ได้พี่น้องจ๋า ต้นใบบักหูดกำลังปลูกกับต้นบักยม ต้นคูน ต้นบักม่วง มีรอบๆนาหั้นแหละพี่น้อง ของปลูกเนาะ มันยังยายกันอยู่ โอ้ย ฝนนะพี่น้อง ตอนนี้นะยิบๆมาอีกแล้ว ยิบๆๆๆมา ต้นอันนี้ละเป็นฮากยานะ เห็นกระโพดลงพี่น้อง นี่ๆๆๆ ต้นกระดูกเขียดบ้านเฮาเอิ้น มีต้นทองอุไร ดอกเพิ่นเต็มอยู่ หากะหล่นเบิด ดอกหากะหล่น อันนั้นดอกกระดานงาพี่น้อง เหลืองหุ่งเลย บ้านสองหลังนะบ่มีผู้อยู่เด้อพี่น้อง เป็นเฮือนฮ้าง เขาอยู่ไฮ่อยู่นาเนาะ เขียวฉ่ำเลยพี่น้องเอ้ย เขียวฉ่ำเลย แนวสอดอันกะตายพี่น้องเอ้ย สิให้พ่อตีแท็กไปแปง อ้อมตะกร้านะ ตายอยู่ดีๆก็ได้ เจ้าเอื้อยเป่งน้ำตะกร้า มันดอกบ่แหละ มีแต่ตะปูเด้อหาเฮ้ย ปลูกแล้วก็อ้อมพี่น้อง คันอ้อมบ่อ้อมแล้วไก่ก็มาซะมาเขี่ย เวลาเฮาได้ใบไม้หรือเศษอีหยังเฮาก็เอามาลงเนาะพี่น้อง
เวลาเอางัวเข้าติ มันสิมาเก็บ
โอ้ย อ้อมก็เข้าห้องอันเก็บของเก่าหั่นแหละ ข้อมันมี ข้อยาวนะ คือซุ่มนะพี่น้อง เวลาเฮากวาดใบม่วงเอาลงหั่นเต็มเบิด มีแต่เศษใบไม้เต็มเบิด ต้นขามนี่ก็ใหญ่อีหลีเนาะ ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น มันมีฮากมะขาม ข้อยละขุดมันนั่น ขุดหยับออก สับเนี่ย อันนั้นเป็นได้กะแด่อยู่นะเฮ้ย เออ ก็สับหลายต้นแล้วจักอีหยังนี่นะ จะเป็นหวานพี่สัง สับออกหลายต้นนะ ต้นมะเขียบ อ้าว ต้นมะเขียบเป็นดอกพี่น้อง
ก็คือตัดมันอยู่ในหลุม
ใบกะตัดแล้วให้มันงาม ให้มันอันนะ โอ้ย พี่น้อง เป็นดอกเต็มต้นเลย มะเขียบนาง พี่น้อง เฮาได้กินมะเขียบแหละปีนี้ มึงต้องจับเด้อลูกเด้อ พี่น้องเบิ่งแหน่ มะเขียบนาง หากะวิดหัวหั้นเด้ เห็นบ่ ได้กินแล้วเด้ ได้หมากได้ผลแล้วเด้ เอาหยังมาปลูกกันพี่น้องเอ้ย ปลูกดกขนาดเลย เออ ได้จักต้นวะ บ่เฮ้ย ต้นเดียว เออ ผู้อยู่ทางผู้ต้นหนึ่ง ผู้ พู้นทางหน้าห้องน้ำผู้ ต้นบักใหญ่ ท่วมหัวแล้ว พู้นผู้ เฮียงต้นบักม่วง
ชอบเสย
ได้ปีละสองสามต้นเนาะพี่น้อง ก็โอเคแหละ เฮาสิไปลงทุนหลายบาทเดียว เทื่อละหลายต้นกะทุนบ่หลายพี่น้องเอ้ย ปลูกไปเนาะ เฮาอยู่ตลอด ปีละสองสามต้นก็หลายเองพี่น้องเอ้ย คันเฮาสิไปทุ่มใส่ตั้งแต่แนวเฮาอยากได้แล้วกะเฮาผัด
มันบ่ได้
หลายอย่างนะ ภาระเนาะพี่น้องเนาะ มันขาด ไก่น้อยดูดข้าวก็ได้ นี่มันขาดแล้วนี่ ตะนางขาด อึ๊บ
ดึงไปอยู่ตัวนี้ เหาะจะบ่
หอบ แต่กายไปตัวผู้อีก ขาดนะ จะไปเอามาใส่เนี่ย เออเกย ขาด เอาตัวนี้แล้วกลับคืนนี่นะ มันขาดทางนั้นนะ ถ้าบ่หยิบเอา
ก็หยิบเนาะ มันสิย้านมันซั่น
มีตั้งแต่เบี้ยดอกดาวเรืองพี่น้อง เต็มอยู่ เพราะว่าในนี่เป็นสวนดอกดาวเรือง เอาเฟืองมาปกบาดนี้ เฟืองเน่า
มา
เอาหยังมา เอาเฟืองมาปกให้ฮากมันซุ่ม ให้หน้าดินมันซุ่ม ก็โอเค ปลูกหยังคือกัน เฮาต้องเอาเฟืองปก มันจั่งสิ หน้าดินมันซุ่มมาเด้ มันบ่ฮ้อนนะ เข้าใจแล้ว มืดกึ๊บเลยพี่น้องเอ้ย สวยแล้วได้นี่ เบิ่งสิ เบิ่งจักโมงตอนนี้ 7 โมง พู้นตะเว็น พู้น โอ้ย ต้มหอยสุกแล้วปะจ๊ะเฮ้ย ต้มหอยสุกแล้วปะจ๊ะ ต้มหอยไว้ได้
ปลูกดาวเฮืองนี่
ดอกดาวเรือง ดาวเฮืองมาใส่อีก เต็มเบิดเลยเนาะ เฮ้ย พี้ พี้
ดาวเฮืองบ้าน
ยายมาฮอดพี้ ดอกดาวเรืองบ่ ดอกดาวเรือง
เรืองก็ไทย
เรืองน่ะไทยบ่ บ้านเฮาเฮืองบ่
กับร้อยกับฮ้อย
ร้อยน่ะบ้านเฮาบ่
ฮ้อย ร้อยน่ะไทย
บ่
เฮาน่ะเอิ้นฮ้อย
ฮ้อย ฮ้อย
ตัวฮอ บ่ได้ว่าร้อยเด้ คันร้อยนะ
ร้อยก็ร้อยเงินบาท โอ้ย อันเดียวกันแหละ ความหมายอันเดียวกัน
เออ
คำศัพท์อันเดียวกัน
ทุกคนไปโรงเรียนนะแม่
ไปบ้าเอาขปิดนะ ตรงๆ เลยนะพี่น้อง ตรงๆ กับเฮือนเลยนี่ เถียงนานะ เป๊ะๆ เลย
เพิ่นบ่คาเถียงนา มันสิได้ยับมาพี้
ยับอะไร บ่เละ ของข่อยสิเอาหม่องนั้น ข่อยบ่ได้อยากได้เฮือนใกล้ทาง ก็ยังว่าขี้ฝุ่น งั้นข่อยมักข่อยก็มาปลูกอยู่พี้แหละ เดิ่นก็มี นี่น่ะ เดิ่นเนี่ยนี่ปลูกได้เลยนี่ ก็ยังว่าบ่มัก
เอาไว้ขายพี่น้อง พวกละ 50,000 มันสิได้แล้ว 200,000
พี่บ้า อย่าไปขาย
หนึ่ง สอง สาม สี่ สอง
บ่มี บ่มีก็บ่ขายกินได้ กระดูกพ่อกระดูกแม่
ขอให้มันสิขาย
เมือขายแล้วนาแม่เจ้า อยู่ดง พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง ไปเบิ่งต้มหอยก่อน มันสิสุกโพด มันสิบ่แซ่บ